ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว Facebook แล้วก็ชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้พี่วายโยนะคะตำน้ำพริกกะปิกินค่ะ อยากกินก็เลยต้องตำนะคะ โอ้โห ดูความน่ากินค่ะ น่าอร่อยไหมล่ะคะ ค่ะ สิ่งนี้นะคะที่เราจะเอามาแนมกับน้ำพริกกะปิค่ะ ก็คือปลาอินทรีแดดเดียวแม่วายโยนั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปทอด ปลากันเลยดีกว่าค่ะ โอ้ โอเคค่ะ ดูค่ะ ดูความน่ากินค่ะ ก็สุกแล้วนะคะ ทั้งสองด้าน เป็นไงล่ะคะ น่ากินไหมล่ะ ดู ชิ้นใหญ่ น่ากินมากค่ะ กับข้าวของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จสมบูรณ์หมดทุกอย่างเลยค่ะ เมนูแรกเลยนะคะ ก็คือดอกแครผัดใส่ไข่ค่ะ ปลาอินทรีแดดเดียวแม่วายโยค่ะ แล้วก็น้ำพริกกะปิค่ะ ไข่เจียวชะอมค่ะ แล้วก็ผักลวกต่างๆนะคะ ผักลวกก็มีดอกแครลวกนะคะ แครอท แล้วก็มะระลวกค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวมาถึงช่วงชวนชิมกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ กว่าจะได้กินได้เนาะ เล่นเยอะไปนิดนึง แต่อยากจะโชว์อาหารให้ดูไงคะ โอเคค่ะ เราตักข้าวกันดีกว่าค่ะ ข้าวร้อนๆเลย เหมือนเดิมนะคะ กินกับมือ กินคนเดียว ข้าวหอมมะลิ พี่เป็นคนที่ชอบกินข้าวหอมมะลิมากค่ะ ข้าวเยอะหน่อยวันนี้นะ นี่ ข้าวร้อนเลยค่ะ ชอบมากเลยน้ำพริกรสเนี้ย เข้มข้นนะคะ ไม่ได้ใส่น้ำอุ่นเลย นะคะ ร้านอาหารที่เขาแบบ เหมือนน้ำเจิ่งนองเขาใส่น้ำอุ่นแน่นอนค่ะ อันนี้เราตำแบบบ้านๆ ดูค่ะ ปลาอินทรีแดดเดียวแม่วายโยก็ชิ้นเบอร์เรอเลยค่ะ เดี๋ยวน้ำปลานิดนึงเป็นคนติด ตอนนี้มีน้ำล้างมือด้วย เพราะเวลากินมือต้องมีน้ำล้างมือนิดนึงนะคะ ขอแบบ กินรสชาติของปลาอินทรีแดดเดียวแม่วโยก่อนเนาะ เรื่องทำเสร็จปุ๊บก็ไปอาบน้ำเหมือนเดิม เพราะอากาศร้อนมาก ช่วงนี้อากาศร้อนจริงๆ อาหารอาจจะเย็นลงไปบ้าง แต่ก็ คงไม่คืนความอร่อยมากหรอก ที่สุดเลย ปลาเนี่ยนะ ที่มีกินตลอด ก็เก็บไว้ในช่องฟรีซ อยากกินหรือคิดถึงบ้างอะไรก็ เอามากินเลยค่ะ คือมันใช่อ่ะ เวลากินนะคะ มันข้าวจะได้ไม่ติดมือ และมือก็จะดูสะอาดเรื่อยๆฮะ ถ้าแบบเอาแบบผู้ดีหน่อยเนาะ ก็ล้างเสร็จปุ๊บก็ต้องมีผ้าเช็ดนิดนึง แต่เราไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ค่ะ กินน้ำพริกกันเลยดีกว่า ตักน้ำพริกเผ็ดแน่นอนค่ะ เริ่มผักอันแรกเลยก็ จะกินมะระก่อน ก่อนกินนี่ก็เอาไปแบบขยำเกลือก่อนนะ คือมันจะช่วยคลายความขมมาก ไข่เจียวชะอม น้ำพริกคือแบบ พี่เป็นคนหนึ่งที่ชอบกินดอกแครมาก น้ำพริกที่ได้มาก ถ้ารู้สึกมือเลอะ ล้างมือเหมือนเดิมค่ะ ถ้าถามว่ากินมือมันเป็นยังไงมันอร่อยเหรอยังไงไม่เหม็นมือเหรอคือ เรากินเสร็จแล้วก็ล้างไงคะแต่เวลากินข้าวน้ำพริกนะคะกินกับปลาทอดเพื่อเป็นพวกปลาเนี่ยขยำกินกับมือมันอร่อยมากจริงๆลองดูสิคะแล้วกินอยู่กับบ้านแล้วไม่ต้องไปอายใคร อันนี้ขอเมนูแนะนำนะคะ ดอกแคผัดใส่ไข่ค่ะ พอดีที่ทางไซมอนเนี่ยเขาปลูกไว้เก็บข้างรั้วมากินมาทำกิน ไม่ยากเลยง่ายๆ สมุนไพรไทยทั้งนั้น คือแก้เผ็ดได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ใช่ค่ะ เคยบอกไปหลายครั้งค่ะว่าวิธีกินมือเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ อย่างเช่นเราก็ เอาปลาดีกว่าเนาะ ปลาบ้าง เราก็เอาพอประมาณพอปากเราอะที่เราจะใส่ได้ ปลาไป สมมติว่ากินดอกแค นะคะ แล้วก็เอาผัด นิดนิดนึงนะคะจากนั้นก็พริกนิดนึงค่ะ เวลากินนะคะจับจีบอย่างนี้ค่ะ เกลี่ยเกลี่ยไปจีบ ถ้าใครไม่ถนัดปากไม่กว้างมากก็เอาคำเล็กๆพอจากนั้นนะคะจุ่มมางี้ปุ๊บเวลาเรากินค่ะนิ้วโป้งเห็นไหมคะปีเข้าปาก นิ้วโป้งเป็นตัวดันครับ ไม่ยากเลย ถ้ารู้สึกว่าเลอะมือก็ ล้างมือค่ะ อันนี้มันได้นะเนี่ย เราแค่ผัดใส่ไข่ น้ำพริกคือใช่มาก น้ำพริกเด่น วันนี้ให้น้ำพริกเลยค่ะ น้ำพริกกะปิ สูตรครัวกลีบทองค่ะ ไม่ได้ว่าสูตรครัวกลีบทองหรอก ในแบบฉบับครัวกลีบทองดีกว่าเนาะ คือวันนี้ไม่ได้ใส่นะมะเขือเปราะทุบลงไป เอาแบบเพียวๆนี่เลย ต้องบอกว่าน้ำพริกกะปิในแบบฉบับครัวกลีบทอง รสมือของครัวกลีบทองดีกว่านะ เห็นไหมฮะ เวลากินมือแล้วไม่ล้างมือมันจะดูเลอะแล้วดูไม่น่ากินอ่ะล้างสักรอบนึง นี่ได้กินคนเดียวเราไม่เป็นไรไงแต่ถ้ามันกินหลายคนเนี่ยมันก็มีความรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยโสภาเท่าไหร่ มันใช่เลยค่ะ กินผักดีมีประโยชน์ค่ะ อันนี้ขาดต้ม ถ้าเป็นแถวบ้านก็จะกินพวก ปลาต้มเนาะปลาต้มธรรมดา หรือไม่ก็เห็ดต้มน้ำปลา ปลาต้มน้ำปลาอะไรเงี้ย ล้างมือไป ดอกแคใส่ไข่ ได้แล้วแหละ ผัดง่ายๆไม่ยากนะคะก็เอาก้านของในดอกแคออกนะ ก็ ปรุงรสไปเลย ซอสปรุงรสหรือซีอิ๊วขาวก็ได้ค่ะ แล้วก็ ซอสหอยนางรม กระเทียม ก็ตั้งน้ำมันนะใส่กระทะ แล้วก็ สู้ลงไปเลย ก็ผัดผัดผัด พอ ดอกแคเริ่มใกล้จะสุกนะคะ ก็ตอกไข่ใส่ลงไป กี่ใบก็ตามใจชอบเลย ไปเกาะไปตรงกลางนะ แล้วก็ผัดรวมกัน เสร็จโรยพริกไทยนิดนึงอร่อย กินกับน้ำพริกอร่อย มื้อนี้ถ้ากินกับหลายๆคน มันจะความอร่อยจะเป็นทวีนะ น้ำพริกนี่มันต้องกินแบบ หลายๆคนเนาะ ล้อมวงกิน ตอนนี้ก็เริ่มใกล้จะอิ่มแล้วค่ะ น้ำพริกก็เดี๋ยวเก็บไว้ กินที่ทำงาน หมดค่ะ ข้าวหมดนะคะแต่กลับไม่หมด อิ่มมาก โอเคนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปก่อนเนาะ วันนี้จะรีบไปดูกงกรรมกงกรรมนี่คือกำลังมันเลย เดี๋ยวยังไงไว้เรา <coughs> ก็ที่เราเจอคลิปหน้าเมนูหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ